กล้าดี กล้าแข็งแรงดี
กล้าแข็งดี
เออ กล้าแข็งแรงดี กล้างาม กล้ากีบดีพร้อม ดำติดเร็วแล้วกล้าจั่งซี้ หลกสองมื้อ สองมื้อ สามมื้อ ข้อยเหลียวไปเขาว่ามันจะหว่าน เขาบ่ได้หว่านไว้เลยว่าซั่นเถาะ ว่ามีแต่หว่านตะกร้าไว้
บ่หว่านตะกร้า
ข้าวเหนียวอย่างเดียวติ
มันหว่านบ่ได้เลย ช่วงที่เฮาสิหว่านนั่นน่ะ เดี๋ยวมันเว้นให้ข้อยตกกล้าอยู่
มันบ่ได้ฮ้อนติ
ตกแล้วมื้อรุ่นมา บ่ทัน ฝนบ่ตก แต่ว่ามื้อรุ่นมาอีก ฝนยังตก
ก็เลยไค
เออ ก็เลยไค มันตกตลอดเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่น ผู้ใดเขาเจ้าตก เขาเจ้ากัน เที่ยวได้สามได้อิหยังอยู่ เที่ยวได้หว่านอยู่พอปานนั้น เที่ยวได้หว่านใหม่หว่านใหม่จนเขาปลูกเบิดผู้ใดก็ได้
เขาปลูกหมดแล้ว
เออ
บักตังมันหว่านอยู่พุ่น หว่านสองรอบ สามรอบ
<laughs> สามรอบพุ้นแล้ว
เขาปลูกหมดซื่อๆ นะ
เออ เขาปลูกเบิดซื่อๆ กล้าก็กล้าให้ กล้าเฮียน จ้างคนมาหลกซอยแล้วมันก็สิได้แล้วเร็ว มันก็ได้ไปกู้ทั่วดิน หน้าทงไก่บ้าน แต่ว่ามันก็พอดีแล้ว มันก็บ่หลายเกินแฮงดอก บ่หลายเกินกำลัง พอดีเก็ดไร พุ่นน่ะ ไข่นี่ก็หลาย ไข่หอยหลายหลาย ทางทุ่งนา ระวังหอยหลาย ใจเอาลูกกาผู้เดียว กล้าเหลียหน้าพุ่นละกล้า
มันเหลือนะ เหลือกับบักตังตัว
เต้ เขาจะเอาไปดำสามนั่นเต้
เออ
มันหลายอยู่แม่นสิบ่เหลืออยู่บ่ วิถีบ้านนา หลกกล้าดำนา ทุกมื้อนี้คนเริ่มมาดำนาหลกกล้าหลาย เพราะว่าหว่านมันก็หว่านบ่ได้ดังใจ
หว่านสองรอบสามรอบ
เออ ก็ได้มาดำแซวสะ เขาเจ้าก็ไปหาดำนารับจ้างกันแซวสะ เพราะว่ามันหว่านแล้วมันก็น้ำท่วม กล้าเขาเจ้าก็งามๆ กล้าหลายอยู่ดอก เหลืออยู่พุ้นละ เพราะว่ามันดี มันนาท่งมันเฮ็ดง่าย เขาเจ้าทั้งหลกกล้าทั้งดำนากันหม่องหั่น โอ้ บรรยากาศบ้านนา ยามมื้อแลง จักหน่อยก็เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เจ้าเอาเจ้าเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ ที่บ้านนาเราหลกกล้าไว้ดำนา